สามคำนี้สำคัญมาก ทำให้เกิดความรอดตั้งแต่ขั้นต้นๆแล้วก็รอดต่อไปตามลำดับ จนเป็นการรอดครั้งสุดท้าย ทุกขั้นแห่งความรอด ล้วนแต่เป็นการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ว่าเป็นการเห็นที่ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป ชัดแจ้งยิ่งขึ้นไปชัดแจ้งยิ่งขึ้นไปเป็นขั้นขั้น ปุถุชนที่แสนจะโง่ คันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นปุถุชนชั้นดี ปุถุชนชั้นดีเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตายิ่งขึ้นไปก็เป็นอริยบุคคลชั้นต้นๆเช่นเป็นพระโสดาบันเป็นต้น เป็นพระโสดาบันแล้วก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตายิ่งขึ้นไปก็เป็นพระสกิทาคา เป็นพระอนาคามี กระทั่งในขั้นสุดท้ายก็เป็นพระอรหันต์เพราะเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาถึงที่สุดหมดจดสิ้นเชิง นั่นขอให้ สังเกตดูดีๆที่ว่าความรู้เพียงสามประการนี้เท่านั้นทำให้เกิดความรอดขึ้นไปตามลำดับตามลำดับ จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้มีนิพพาน โดยสมบูรณ์ เป็นผู้มีภาวะแห่งนิพพานโดยสมบูรณ์ นั่นคือภาวะที่ว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ ก็ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่า ปัญญาปัญญา ไว้ว่ามันมีลักษณะอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้ เมื่อดำรงตนอยู่ด้วยศีลสมาธิและปัญญา โดยนัยยะดังกล่าวแล้ว ก็เป็นอันว่า เป็นมุงหลังคา หรือเครื่องรักษาจิต ถึงที่สุด ซึ่งจะทำเป็นพิเศษ ให้ดีที่สุด ในระยะการแห่งพรรษา ตามขนบธรรมเนียมที่มีมา ใน วงของพระอริยเจ้า เป็นอริยวังสปฏิปทาคือเป็นเครื่องปฏิบัติสืบๆกันมาของพระอริยเจ้า หวังว่าท่านทั้งหลาย จะได้มีความเข้าใจ ในเรื่อง เกี่ยวกับ คำว่าพรรษา หรือเข้าพรรษาหรือจำพรรษา มา พอสมควรแล้ว สำหรับจะได้ดำเนินตน ให้เป็นไปตามนั้นตามสติกำลังของตน ทบทวนอีกทีหนึ่งก็ว่า พรรษาพรรษานี่โดยความหมายทางวินัย ก็คือไม่เที่ยวไป ในฤดูฝนซึ่งเป็นความลำบาก ตน ลำบากแก่ตนเอง หรือจะทำความเสียหาย ให้แก่ผู้อื่น ดังที่มีคำกล่าวว่าเมื่อจาริกไปในฤดูฝนก็เหยียบย่ำข้าวกล้าหรือพืชพันธุ์ อะไรของชาวนา ภิกษุไม่ควรทำอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่ต้อง ลำบากเกี่ยวกับฝน ก็อยู่เสียในที่แห่งเดียว ถ้าเป็นครั้งพุทธกาล มันก็แยกกันอย่างเห็นได้ชัด เพราะภิกษุในครั้งพุทธกาล เที่ยวไปตลอดเวลาเที่ยวไปเที่ยวไปจาริกไป ส่วนภิกษุสมัยนี้ ไม่ได้ไปไหน จะเป็นฤดูฝนหรือไม่ใช่ฤดูฝนก็ ไม่ได้ไปไหนหรือมักจะไม่ได้ไปไหนมันก็เลยเหมือนกันไปเสียหมด ทีนี้ยิ่งไปกว่านั้น ก็คือว่า ฤดูฝนจะอีกกลับเที่ยวไป เพราะว่ายังมีคนมีพระภิกษุเนี่ยขึ้นรถลงเรือในฤดูฝน มากอยู่เหมือนกัน ตามที่สังเกตเห็น นี่ก็คือไม่เคารพวินัย ถ้าจะมีความเคารพในวินัยอย่างแท้จริงจะต้องอธิษฐานจิตไม่ไปไหน จนตลอดฤดูฝน เว้นแต่เรื่องจำเป็นที่สุด จำเป็นโดยความบริสุทธิ์ใจนะไม่ใช่แกล้งว่า เดี๋ยวนี้มันแกล้งว่า มันก็สัตตาหะกันเกือบจะตลอดพรรษา นี่ความหมายทางพระวินัยคือไม่ไปไหน ในฤดูฝน หยุดอยู่ทำหน้าที่ ในการประพฤติพรหมจรรย์ เป็นอย่างยิ่ง ที่นี้ถ้ากล่าวความหมายโดยทางธรรมก็คือว่า จะ คุ้มครองจิต ไม่ให้ฝนรั่วรด คือมีการประพฤติ ปฏิบัติ จัดสรร ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับจิตเพื่อไม่ให้กิเลส เปรียบดังฝนนั้นรั่วรดจิต ทำความเพียรทางจิต ไม่ให้ฝนรั่วรดจิต แต่ว่าทำความเพียรทางจิตชนิดนั้น ต้องมีศีลด้วยต้องมีสมาธิด้วย มีศีลคือเตรียมพร้อมในด้านร่างกายและวาจา ให้เป็นพื้นฐานสำหรับการเป็นอยู่ แล้วก็อบรมสมาธิ ให้จิตมีกำลัง ให้จิตคล่องแคล่วว่องไวในหน้าที่การงานของจิต แล้วก็เจริญปัญญา แจ่มแจ้งอยู่ในความหมายของอนิจจังทุกขังอนัตตา ในสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ทำได้อย่างนี้ชื่อว่าจำพรรษาอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฆราวาส ทำได้อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้จำพรรษาอย่างยิ่ง ขอให้ทุกคนพยายาม อาตมาได้ชี้แจง ถึงเรื่องความหมายคือใจความสำคัญของคำว่าพรรษา มาพอสมควรแก่เวลาแล้ว จะต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะยังมีกิจที่จะต้องทำต่อไป ตาม พิธี ระเบียบวิธีของพระสงฆ์ทั้งหลาย ดังนั้นจึงยุติธรรมเทศนานี้ด้วยการตักเตือนท่านทั้งหลายว่า ทุกคนจงมีการจำพรรษาให้ถึงที่สุด แห่งกำลังจิตใจสติปัญญาของตน จะได้เจริญงอกงามในธรรมวินัย ในพระศาสนาแห่งสมเด็จพระบรมศาสดายิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้ อาตมาจะได้วิสัชนา พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ วิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่ง ของเราทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาเป็นปุพพาประลำดับ สืบต่อจากธรรมเทศนา ที่วิสัชนาแล้วในวันวาน นั่นก็คือเรื่อง การจำพรรษา ความหมายของคำว่าพรรษา และเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตน ให้เหมาะสมแก่การ เป็นที่จำพรรษา โดยใจความสั้นๆก็คือว่าเมื่อกล่าวโดยวินัย ในความหมายทางวินัย จำพรรษาก็คือไม่เที่ยวไปไหน ในฤดูฝนจนตลอดฤดูฝน หยุดอยู่ณที่แห่งใด ประพฤติปฏิบัติธรรมวินัยให้สุดความสามารถของตนของตน แม้ที่สุดแต่คฤหัสถ์ชน ก็ถือโอกาสนี้ประพฤติอะไรให้เป็นพิเศษ กว่าวันธรรมดา ทั่วๆไป นี่ในส่วนวินัยก็คือไม่ไปไหนจนตลอดฤดูฝน เรียกว่าอยู่จำพรรษา นี่ความหมายโดยทางธรรม นั่นก็คือ จะต้องประพฤติปฏิบัติชนิดที่ ฝนคือกิเลสรั่วรดไม่ได้ มันก็ได้แก่การมุงหลังคา ให้ดี ซ่อมแซมหลังคาให้ดี จนกระทั่งว่า ฝนไม่รั่วรดได้จริงๆ ในกรณีนี้ ฝนคือกิเลสกิเลส ฝนเป็นคำเปรียบของกิเลส เพราะว่าฝนเป็นสิ่งที่รั่วรด กิเลสรั่วรดจิต ให้จิตเศร้าหมอง ไปด้วยกิเลส ทีนี้เราก็จะมุงหลังคาให้แก่จิต ไม่ให้ฝนรั่วรดได้ พุทธบริษัททั้งหลาย รู้จักจำพรรษา กันโดยลักษณะอย่างนี้ <coughs> คือไม่ไปไหนในฤดูฝน แล้วก็มุงหลังคาให้ดีที่สุดจนฝนรั่วรดไม่ได้แม้แต่สักนิดเดียว จนตลอดพรรษา สิ่งที่เรียกว่ากิเลสกิเลสนี่ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะ อวิชชาความไม่รู้และความไม่มีสติ ไม่มีสติสัมปชัญญะเมื่อมีอารมณ์มากระทบ อวิชชาก็ได้โอกาสครอบงำจิต ให้เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยอวิชชา มันก็เกิด กิเลสไปตามลำดับเพราะว่าเมื่อไม่รู้ ก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มากระทบ มันก็เกิดกิเลสเพราะเหตุนั้น ถ้าสิ่งที่มากระทบน่ารักน่าพอใจก็เกิดความโลภ ก็รั่วรดจิต ถ้าสิ่งนั้นเป็นที่ ไม่พอใจ ก็เกิดความโกรธหรือโทสะ โทสะก็รั่วรดจิต ถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นที่เข้าใจได้ว่าเป็นอะไร ก็เต็มไปด้วยความสงสัย หลงไหลมัวเมา ก็เกิดโมหะ ขึ้นมารั่วรดจิต จึงได้ครบถ้วนทั้งสามประการ ที่จะเกิดขึ้นมารั่วรดจิต เหตุสำคัญ ก็เพราะไม่รู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง จึงปฏิบัติผิดต่อสิ่งทั้งปวง กิเลสก็เกิดขึ้นจากการปฏิบัติผิดนั้น แล้วก็กลุ่มรุมจิต ความที่ไม่รู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง นี่มีอยู่เป็นพื้นฐาน คือไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ดังพระบาลีว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมหรือสิ่งทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตนหรือเป็นของของตนดังนี้ ถ้ามีความรู้เรื่องนี้เสียแล้ว กิเลสจะเกิดไม่ได้ เพราะรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอย่างนั้นเองจะยึดมั่นให้เป็นอย่างไรตามใจของเราไม่ได้ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด ที่จะให้เกิดกิเลส ความรู้เบื้องต้นที่สุดก็คือความรู้ในข้อที่ว่าสิ่งทั้งปวงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เป็นสิ่งที่จะต้องรู้จักกันให้ดีๆเพราะมันเป็นเรื่องลึกเป็นเรื่องเข้าใจยาก เมื่ออาตมานำเอาเรื่องนี้มาสั่งสอน ประชาชนในข้อที่ว่าให้รู้เรื่องสิ่งทั้งหลายทั้งปวงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ก็เกิดมีคนบางพวก ครูบาอาจารย์อะไรบางคน กล่าวหาอาตมาว่า สอนไม่ถูกเรื่อง เอาเรื่องสูงสุดมาสอน แล้วก็ไม่เน้นเรื่องศีลสมาธิปัญญา ที่จริงในเรื่องความมายึดมั่นถือมั่นนี่มันเป็นเรื่องปัญญาอยู่ในตัว เขาก็หาว่าเอาปัญญามาสอนก่อนไม่สอนศีลสมาธิไปตามลำดับ นั่นคือมันโง่เอง ไอ้คนที่กล่าวอย่างนั้นคือคนที่โง่เอง เมื่อเราพูดตามลำดับเราก็พูดว่าศีลสมาธิปัญญา แต่พอจะให้เป็นการปฏิบัติแล้วต้องเอาปัญญามาก่อนเอาปัญญามาก่อน แล้วจึงจะมีศีลได้ดีมีสมาธิได้ดี มีสมาธิได้ดีแล้วก็ส่งเสริมปัญญาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ปัญญาดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ส่งเสริมศีลและสมาธิให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจนกว่าจะถึงที่สุด ดังนั้นปัญญาจึงจะต้องมาก่อนเพราะถ้าไม่มีปัญญาก็จะไม่รู้ว่าจะรักษาศีลกันอย่างไร จะเจริญสมาธิกันอย่างไร ถ้าปัญญาไม่มีมาก่อนก็รักษาศีลด้วยความยึดมั่นถือมั่น กลายเป็นเรื่องขลังเรื่องศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นไสยศาสตร์ไป อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นศีลัพพตปรามาสแล้วคือลูบคลำศีลและพรต ให้หมดความหมายหรือเหตุผลของมันเสียแล้วนี่เพราะว่าไม่มีความรู้ในข้อที่ว่า สิ่งทั้งปวงจะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ยึดมั่นถือมั่นนั้นเรียกเป็นบาลีว่าอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจอวิชชาเรียกว่าอุปาทาน แต่ถ้าเราจะมีศีลจะประพฤติศีลก็จงทำแต่เพียงสมาทานสมาทาน สมาทานศีล อย่างที่ได้สมาทานไปแล้วเราจะไปรักษาไว้ด้วยดี สมาทานแปลว่าถือเอาอย่างดี อุปาทานแปลว่ายึดมั่นถือมั่น คือถือเอาอย่างโง่เขลา ถ้าสมาทานก็ถือไว้เอาไว้รับไว้อย่างดีนี่เราต้องสมาทานศีล ให้ดีรักษาไว้ดีอย่าไปอุปาทานศีล ว่าเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์จะวิเศษวิโสอย่างนั้นอย่างนี้ ความคิดมันก็โง่เขลาก็น้อมไปในทางไสยศาสตร์เสีย ศีลก็เป็นศีลที่ถูกลูบคลำด้วยอวิชชา เรียกว่าศีลัพพตปรามาสดังกล่าวแล้ว ข้อที่ว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเป็นธรรมะสูงสูงก็จริง แต่ว่ามันก็ต้องตั้งต้นไปตั้งแต่ต้น มิฉะนั้น มันก็ผิดหมด ไปมีอุปาทานจนเป็นศีลัพพตุปาทานไปเสียหมด จะขอยกตัวอย่างง่ายๆว่าแม้แต่เด็กๆเด็กๆแท้ๆเนี่ยก็ยังต้องรู้จัก คำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น เด็กๆเล็กๆแท้ๆมันยึดมั่นถือมั่นว่าของกูว่าตัวกู เช่นพอ ของหาย หรือตุ๊กตาแตก ตกแตกมันก็เสียใจมันก็ร้องไห้ เหมือนกับว่าจะตาย นะเพราะความมันยึดมั่นถือมั่น ถ้ามันมีความรู้อยู่บ้างไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่ต้องเป็นถึงอย่างนั้น แตกแล้วก็หาเอาใหม่ หรือว่าสูงขึ้นมา เด็กที่มันยึดมั่นถือมั่นมากในเรื่องเกียรติเรื่องหน้าตา พอสอบไล่ตกก็ร้องไห้ นี่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่จำเป็นจะต้องยึดมั่นถือมั่นจนร้องไห้ หรือว่าที่เป็นขนาดหนักไปฆ่าตัวตายเพราะสอบไล่ตก นั่นน่ะคือโทษของการที่ไม่รู้เรื่องความยึดมั่นถือมั่นมันยึดมั่นมากเกินไป ทีนี้เรื่องของคนหนุ่มสาวพอผิดหวังในความรักก็ฆ่าตัวตายกลายเป็นเรื่องธรรมดาไป นี่ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น เพียงแต่ว่า สามีหรือภรรยานอกใจ ตัวเองก็จะเป็นบ้าตาย นี่ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น หรือว่าคนบางคนยึดมั่นความดีในความดีในเกียรติยศชื่อเสียงของตนมากเกินไป พอไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้ ก็ยิงตัวตายฆ่าตัวตาย เหมือนที่ปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ 2-3 วันนี้อย่างนี้ก็มี นี่เพราะความยึดมั่นถือมั่นมากเกินไป นี่เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าแม้คนธรรมดาสามัญลูกเล็กเด็กแดง ก็ควรจะ รู้เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้พอสมควรแก่สภาวะของตนของตน แล้วก็รู้เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นไปมากขึ้นไปตามลำดับจนกว่าจะหมดความยึดมั่นถือมั่นบรรลุธรรมะอันสูงสุด การไม่ยึดมั่นถือมั่นโดยเด็ดขาดนั่นเป็นชั้นสูงสุดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องกระทำนี่เป็นความรู้ในชั้นปัญญา ปัญญาต้องมาก่อน แล้วก็จะต้อง จะได้ช่วยให้ศีลและสมาธิเป็นไปด้วยดี ข้อนี้เห็นได้ง่ายๆในข้อที่อริยมรรคมีองค์8ประการนั้น ทั้ง8นั้นพูดเรื่อง ปัญญาก่อน คือสัมมาทิฏฐิและสังกัปโป และสัมมาสังกัปโป ก็จึงพูดเรื่องศีลคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว แล้วจึงพูดเรื่องสมาธิคือสัมมาวายาโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ นี่ดูที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนหรือท่านวางหลักไว้อย่างนี้ แต่คนมันก็ยังโง่ยังโง่ ว่าจะต้องศีลก่อนต้องศีลก่อน แล้วจึงสมาธิและปัญญา เมื่อจะมาแนะนำกันอย่างนี้ก็มีผู้เอาไปค้อนว่าไปด่าไปว่าไป ประนามตามความคิดของเขาว่า สอนผิดสอนพลาดสอนไม่ถูกลำดับ สอนไม่ถูก เรื่องถูกราว นี่ท่านทั้งหลายควรจะเข้าใจไว้ เราเคยได้ยินศีลสมาธิปัญญาอยู่เป็นประจำ แต่พอเป็นการปฏิบัติเข้าจริงๆมันกลายเป็นว่าปัญญาศีลสมาธิ ปัญญาศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิ ตามหลักของ อริยมรรคมีองค์8เป็นพุทธบริษัทมาถึงป่านนี้แล้วไม่รู้กี่สิบปีแล้วแก่จนแก่จนเฒ่าแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็มี เพราะว่าคนมันอวดดีนั่นเอง มันไม่สังเกตไม่กำหนดให้ดีมันก็ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่ก็ควรจะถือตามหลักพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ในเรื่องของอัฏฐังคิกมรรค ตัดปัญญาก่อน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปแล้วจึงตรัสเรื่องศีลสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว แล้วจึงจะตรัสเรื่องสมาธิ เราจึงตรัสเรื่องสมาธิสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ สวดท่องอยู่ทุกวัน ก็ขอให้เข้าใจความจริงของเรื่องว่าที่ตรัสไว้อย่างนั้นนั่นมันมี วัตถุประสงค์มุ่งหมายอย่างไร วัตถุประสงค์มุ่งหมายก็คือ ให้ปัญญามันนำทาง เป็นแสงสว่าง และเป็นเครื่องส่องทาง ให้เห็นว่าควรจะเดินไปในทางไหน นี่แหละเป็นเรื่องปัญญาที่จะต้องมีมาก่อน